มื้อนี้แม่ดวงสิเฮ็ดเมนูกอกลอกไก่หรือว่าไก่ใต้น้ำนั่นเองพี่น้องคะ เครื่องของแม่ดวงมีหยังแหน่ เครื่องแกง มีตะไคร้ มีหอมแดง พริกแห้ง มื้อนี้บ่ใส่พริกไทยเม็ดเด้อค่ะเด้อ ใส่กระเทียม แล้วก็จะใส่พริกแกงเผ็ดค่ะ เป็นส่วนประกอบ องค์ประกอบของเขาเนาะค่ะเนาะ จะได้มีกลิ่นหอมเครื่องเทศเครื่องแกงหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ สำหรับเฮ็ดไก่ใต้ต่อนหรือว่าไก่อันใต้น้ำนี่ เพิ่นสิมักเผ็ดร้อนเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้เผ็ดร้อนมันจั่งสิตัดคาวเนาะ หลังจากนั้นแม่ดวงก็สิใส่ใบมะกรูดเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เอามาใส่กับไก่ มาปรุงรส ใส่หยังแหน่แม่ดวง สำหรับปรุงรสไก่ใต้น้ำของเจ้า แม่ดวงบ่ใส่หลายค่ะ ก็สิใส่ผงปรุงรส ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา แค่นี้พี่น้อง แล้วก็จะเติมน้ำเล็กน้อย แล้วก็สิไปเทใส่หม้อนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ขั้นตอนการเฮ็ดนี่แทนหม้อ เขาเอิ้นว่าอบลมแรงดันเนาะ แต่ว่าแม่ดวงบ่มีหม้ออบแรงดันพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ค่ะพี่น้อง สูตรโบราณ แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ด เฮ็ดบ่ยากเลยจ้ะ ปรุงไก่ให้ได้รสชาติที่เฮาว่ากะว่าพอดีแล้วจ้ะ แล้วก็เอาไปเทลงหม้อ ใส่หม้อนึ่งนั่นล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เฮาปรุงเครื่องให้ได้ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ให้มีน้ำคลุกคลิกค่ะนะ หลังจากเติมลงไปเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ เอาไปตั้งเตาค่ะ แล้วเอาใส่หม้อ หม้อเปล่าๆ ไปเติมน้ำเกือบเต็มหม้อพู้นละจ้ะ เอามาตั้งเทิร์นกันแบบนี้พี่น้องจ้า นี่ ใส่แบบนี้เด้อค่ะ ถ้าน้ำบนหม้อมันเดือดสามน้ำพี่น้อง เปลี่ยนอยู่สามน้ำก็ได้กินแล้วจ้ะ นี่คือสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ เป็นไก่ใต้น้ำค่ะพี่น้องค่ะ หรือว่าไก่ใต้ต่อน เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า มาเด้อ มากินกับแม่ดวงจ้า